สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับแอมและก็น้องพลอยนะคะ ที่ Benz Certified Used Car สาขาลาดพร้าว 112 เช่นเคยนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะมาแจ้งแคมเปญพิเศษของเดือนพฤศจิกายนค่ะ เพราะว่าในเดือนนี้เรามีงานอีเวนต์ด้วยนะคะ เป็นวันไหนนะคะ
ค่ะ อีเวนต์จะมีขึ้นวันที่ 13-15 พฤศจิกายนนะคะ เรามีแคมเปญพิเศษพิเศษสำหรับลูกค้าคนพิเศษของเราค่ะ
ใช่ค่ะแคมเปญพิเศษของเรานะคะ เริ่มต้นที่ดาว 0%นะคะ แล้วยังไม่พอนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าสามารถเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษนะคะ หรือจะเลือกเป็นดอกเบี้ย 0% ก็ได้นะคะ นานถึง 2 ปีกันไปเลยค่ะ
2ปีเลยค่ะ
ใช่ค่ะ และยังไม่หมดนะคะ ขับรถนะคะ ออกรถเบนซ์ปีนี้นะคะผ่อนอีกทีเมื่อไหร่คะ ปีหน้าค่ะ
ปีหน้ากันเลยค่ะ
เขาเรียกว่าขับฟรีกันไปยาวๆเลยนะคะใช่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมีแคมเปญพิเศษอีกมากมายนะคะ ต้องมาติดตามกันในงานอีเวนต์ของเรานะคะ
ค่ะ
และวันนี้นะคะเราก็มีรถใหม่นะคะ มานำเสนอค่ะ เป็นรุ่นอะไรนะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นรุ่น C220d Exclusive นะคะ เป็นรถปีใหม่แล้วก็ไมล์น้อยมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ
สภาพแทบจะไม่ต่างจากป้ายแดงกันเลยนะคะ
ค่ะ เรียกได้ว่ากริปไปเลยนะคะรถสีขาวนะคะ
ค่ะ
แล้วภายในเป็นเบาะสีเบจนะคะ ดูหรูหราอลังการมาก
สวยหรูมาก ใช่ค่ะ
ใช่ไปดูกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
สภาพภายในนะคะแบบสวยหรูมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เอี่ยมเลยนะคะ ดูจากเบาะนะคะ ไม่มีรอยแตกเลยนะคะ ขอชมพวงมาลัยเน้นๆหน่อยค่ะ พวงมาลัยเรานี่คือกริบมากค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็พวงมาลัยรูปแบบใหม่ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วในส่วนของจอนะคะ เป็นจอขนาดใหญ่ขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ เรียกได้ว่าคันนี้นะ เอาป้ายแดงมาใส่ก็เหมือนรถใหม่เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ สภาพเหมือนมาก
มาก แยกไม่ออกเลยค่ะ และไมล์นะคะ ก็น้อยมากนะคะ ขอชมเลขไมล์ชัดๆกันไปเลยนะคะ
เพียงแค่ 22,000 กิโลเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ เรียกได้ว่าใครได้คันนี้ไปแบบคุ้มสุดๆ
ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ต้องรีบจับจองนะคะ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะน้องพลอย
ค่ะราคาอยู่ที่ 2,290,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถสภาพสวยปีใหม่ไมล์น้อยสภาพแทบจะไม่ต่างจากป้ายแดงเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ราคาถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วรถของเราก็มาไวไปไวด้วยเช่นกันค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ อยากจะเป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะ ต้องรีบเข้ามา ชมกันนะคะ ก็สามารถมาชมรถจริงของเราได้ที่โชว์รูมเบนซ์ลาดพร้าว 112 นะคะ หาไม่ยากนะคะ
หรือจะโทรติดต่อสอบถามพวกเราก่อนได้นะคะ ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ยังไงเราสองคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ